หวัดดีตอนเช้าๆจ้า อันเปลี่ยนแปลงอีกแล้วจ้าอากาศมื้อนี้ <laughs> ผู้ลางคนบ่สิว่าโอ้ยยายโสคือเป็นตาหนาวแท้ว่าติ หนาวจ้าหนาว อันเบิ่งยายโสสิพาอันลงมาเบิ่งเนาะจ้าอันน้ำหมอกยามมื้อเช้าเนาะจ้า ตอนนี้อันเจ็ดโมงเนาะจ้ะเจ็ดโมงเช้าจ้ะ บรรยากาศรอบบ้านเนาะจ้ะเนาะหมอกเต็มเลยจ้ามื้อนี้ เห็นบ่จ้ะหมอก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 เนาะ อันนี้เป็น ฝั่งแม่น้ำนะจ๊ะฝั่งสวนที่เขาเห็นงามๆยามอัน อันยามอันอันยามเพิ่นแดดแดดแม่จ้ะ มื้อนี้หมอกเต็มเลยจ้ะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ หมอกเต็มเลยมื้อนี้อากาศสีหนาวๆจักหน่อยจ้ะ อันเบิ่งดูจ้ะใบไม้กำลังจะโป่งเนาะจ้ะเนาะใบไม้กำลังสิขึ้นตะเมาะเตะแมะขึ้นจ้ะ ถ้าแดดออกนี่ ขึ้นเร็วๆเลยจ้ะใบไม้บ้านนี่จ้ะ กำลังขึ้นตะเมาะเตะแมะจ้ะ ทางเข้าบ้านนะจ้ะทางเข้าบ้านยายโสก็จะประมาณนี้จ้ะยามหมอก <laughs> ฝั่งนั้นเป็นฝั่งน้ำเนาะจ้ะ ฝั่งน้ำที่เฮาเหลียวเห็นล่ะ หมอกลงอ่ะตอนนี้อ่ะเจ็ดโมงเช้าก็สิ อยู่เมืองไทยก็สิบ่ในลาวบ่ายหนึ่งนี่แหละจ้ะ เจ็ดโมงเช้าสวีเดนเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยให้พี่น้องเห็นบรรยากาศจ้ะเบิ่งบรรยากาศ หมอก ป่าหลายหลายเด้อจ้านี่ อันหนาวหนาวจังซี่เนาะจ้ะถ้าแม่นอากาศบ้านเฮาเนาะจ้ะ ถ้าแม่นบ้านเฮานี่เอาด่างมาใส่เนาะจ้ะเนาะเอาม่องมาใส่แม่จ้ะโอ้ยคือสิคักยายโสว่า ไปที่เนียน แฟนว่า เอาม่องมาใส่บ่ได้เขาสิจับว่าซั่นตำรวจสิจับว่าซั่นว่าหั่นน่ะ ก็แปลกเนาะจ้ะถ้าตกเบ็ดจังซี่เขาเจ้าก็มีบัตรเด้จ้ะถ้าบ่แม่นอ่า ถ้าบ่แม่นสถานที่ส่วนบุคคลเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้าก็มีบัตรตกได้จ้ะ คันสถานที่ส่วนบุคคลจังซี่ก็บ่หาตั้งแต่มีบัตรมีหยังย้อนเนาะจ้ะเนาะ บ่มีบัตรมีหยังก็ตกได้เนาะจ้ะ มึงได้จ้ะ หมอกเต็ม เดี๋ยวใบไม้ใบอะไรก็สิโป่งเลยจ้ะสงสัยสงสัยฝนสิเหมือนหิมะสิหมดคักแล้วล่ะจ้ะยามมื้อเช้ายังเป็นจังซี่ นี่แหละจ้ะ อัน อันยามอย่างหนึงน่ะนะอันสัตว์ป่านั่นน่ะเต็มเลยเด้อจ้ะอันซุ่มอันนั้นน่ะ อีหยังกะกวางป่านั่นแหมจ้ะ เวลานั้นเนาะจ้ะเนาะกวางป่ากวางหยังก็สิแล่นอันตัดทางรถเด้อจ้ะ เป็นหมู่เป็นหมู่พุ่นเด้อจ้ะเทื่อละสี่ห้าตัวเทื่อละ อันยายโสปลูกผักปลูกผักสลัดไว้จังซี่บ่ยั่งเด้จ้ะอันถ้าบ่ล้อมไว้จังซี่กวางมากินหมดเลยจ้ะ นี่เลยจ้ะ ก็สิมีกวางป่าก็สิมีหลายๆอย่างเนาะจ้ะเนาะสัตว์ป่าอยู่นี่ล่ะ ยิ่งสัตว์ป่าจังสิเขาเจ้าก็สิมีอัน ก็สิมีบัตรได้จ้ะจังสิยิงได้เนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะบริเวณ ยายโสลงมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะยามมื้อเช้า มื้อนี้หมอกมันหลายจ้ะ จ้าขึ้นมาถึงบ้านยายโสก็กำลังกาบักพริกเนาะจ้ะ กาบักพริกไว้ถ้าปลูกข้างนอกเนาะให้อากาศอันรออันนี้ยักหน่อยก่อน อันนี้เป็นผักอีตูเนาะจ้ะ เบี้ยผักอีตูยายโสกำลังกาไว้จ้ะ นี่เป็นผักลาบยายโสเนาะจ้ะที่อันปลูกไว้ขอบหน้าต่างเนาะจ้ะ ก็สิมีสะระแหน่หอมเปรย์เนาะจ้ะยายโสกำลังเริ่มปลูกเนาะจ้ะ เพาะไว้ แล้วก็ผักแป้นเนาะจ้ะผักแป้นนี่บ่แพ้จักเที่ยจ้ะ ปลูกไว้จังซี่ล่ะจ้ะพอได้กินอยู่คนเดียวเนาะจ้ะเนาะ เคียงลาบเคียงก้อยนะยายโสนะจ้ะมีทุกมุมห้องเนาะจ้ะเนาะ มีทุกมุมห้องอันว่าพื้นผักยายโสเนาะจ้ะ อัน ทางนี้ก็ปลูกด้วยจ้ะส่วนทางนี้ ส่วนทางนี้เป็นห้องส่วนตัวยายโสเลยจ้ะ <laughs> ยายโสสิ มาเก็ดอันนั้นอันนี้อยู่ห้องนี้บัดนี้ยายโสว่ามันเป็นห้องส่วนตัวดีแล้วมันก็ติดหน้าต่างเนาะจ้ะ เวลาสิอันนั้นแฟนเบิ่งหนังเบิ่งหยังสิยายโสก็สิปิดประตูกึบเพิ่งสิจ้ะ <laughs> ปิดจังซี่เลยจ้ะ แล้วก็เป็น มองนี้ก็สิเป็นนั่น เป็นอันนั้นอันโหระพาเนาะจ้ะโหระพายายโส นี่แหละจ้ะ อยู่กินจังซี่แหละจ้ะ ก็อยู่ไผอยู่มันเนาะจ้ะบ่แม่นว่าอยู่ไผอยู่มันอันแนวใดเด้จ้ะอันยามกลางเว้นนั่นแฟนก็เบิ่งหนังเบิ่งโทรทัศน์เบิ่งอ่า กีฬาเบิ่งฟุตบอลยายโสก็ อยู่จังซี่แหละจ้ะอยู่ในห้องจังซี่ล่ะ <laughs> ก็บ่ค่อยคุยค่อยเว้ากันเนาะจ้ะเนาะเวลาน่ะเวลาไปไสมาไสจังซี่เฮาก็ไปอยู่จ้ะ ยายโสก็มักอยู่แบบนี้มุมนี้เนาะจ้ะ อัน อยู่ขอบหน้าต่างเนาะจ้ะ ยายโสว่ามันสบายสบายดีเนาะ อัน พี่น้องบอกสิว่าเป็นหยังคือยายโสคือยังอัน มักปลูกอันโอจอแอแจะผักโอจอแอแจะเนาะจ้ะคือบ่ซื้อกินเอาเนาะจ้ะ ยายโสอยู่นี่ก็อยู่ยายโสมักอยู่แบบพอเพียงจ้ะอันแนวใดที่มันบ่จำเป็นยายโสก็บ่ซื้อเด้จ้ะ ยายโสบ่ซื้อกินจ้ะ แนวใดมันอันนั้นนะสมมุติว่าหอม หอมเปรย์หอมสะระแหน่อัน หอมเล็กๆน้อยๆจังซี่เนาะจ้ะอันยายโสมากินซุปนั่นซุปนี่เนาะจ้ะซุปบักเขียซุปอัน หน่อไม้กินลาบกินก้อยจังซี้ เฮาก็กินผู้เดียวเนาะจ้ะเฮาบ่จำเป็นต้องสิไปซื้อมา อันซื้อมาหลายๆเฮาก็กินบ่เบิดเนาะจ้ะ อันหอมเคียงคั่วเฮานี่เฮาก็พอปลูกกินได้เฮาก็ปลูกกินเนาะจ้ะ เก็บก็เก็บใส่เที่ยเดียวล่ะจ้ะบ่ได้เก็บใส่หลายกินก็กินคนเดียวจ้ะ ยายโสก็เลยว่ามันบ่จำเป็นต้องไปซื้อจ้ะ เฮาก็เก็บสะระแหน่เก็บอันหอมเคียงครัวเฮานี่ล่ะจ้ะเฮ็ดกิน <laughs> อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะคันเวลาเฮาอั่น <coughs> เวลาเฮาอั่น เฮาหาเงินได้จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เฮาหาเงินได้เฮาก็ ก็แม่นสิสิใช้สิเฟ้อสิอันซื้อเฟ้อเฟ้อเนาะจ้ะอันว่าเป็นเมียฝรั่งอยู่เมืองนอกเขาสิใช้เงินจั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แม่นเจ้าหาได้มื้อละล้านละแสนก็บ่ยั่งเดะจ้ะคันเจ้าหาบ่เป็นเจ้าเก็บบ่เป็นเจ้าสิใช้อันนั่นเจ้าสิซื้อแบบที่ว่าบ่รู้อันนั้นเนาะจ้ะเนาะแบบที่ว่าสิใช้สิ กินจั่งซี้นะ ทำสิกินสิหยังก็บ่ได้เฮาก็ต้องใช้ให้มันเป็นเนาะจ้ะเนาะเฮาก็เบิ่งเจ้าของนำว่าเจ้าของนี่ รายได้เป็นเท่าใดจั่งใดมันสิยั่งจั่งซี้นะเนาะจ้ะยายโสคิดแบบนี้จ้ะ ยายโสก็อยู่แบบยายโสนี่แหละจ้ะอยู่แบบ <laughs> แม่นยายโสบ่ให้เจ้ายายโสคิดว่าจั่งซี้จ้ะ อัน เฮาอย่าไปหวังนำเงินอนาในอนาคตคักหลายเนาะจ้ะ เฮาต้องเก็บเงินเงินที่เฮาหาไว้ได้แล้วนี่ แม่นเฮาสิเก็บ เฮาสิเก็บได้น้อยก็ขอว่าให้มันยั่งเนาะจ้ะเนาะ ขอให้เงินในอันกระเป๋าเฮายั่งจักหน่อยซุมเฮาหาได้แล้วนี่เก็บไว้ให้มันดีๆจ้ะ บ่แม่นว่าเฮาสิใช้อัน เงินเก่าเฮาเบิดแล้วเดี๋ยวก็ได้มาดอกเดี๋ยวก็ได้มาดอกยายโสบ่คิดจั่งซั้นเด้จ้ะ เพราะว่ายายโสเคยลำบากมาแล้วเนาะจ้ะเคยลำบากมาแล้วยายโสก็เลย ตั้งสติจ้ะ <laughs> ใช้เงินนี่ยายโสตั้งสติเลยจ้ะ เฮาต้องเก็บเงินเก่าไว้ให้ได้จ้ะแม่นสิเก็บได้น้อยก็เก็บไว้ให้มันได้ให้มันได้เพิ่มขึ้นมาจัก อันละเล็กละน้อยเนาะจ้ะเนาะปีละเล็กละน้อยแล้วก็ เฮาต้องมีเงินเก็บจ้ะเฮาต้องมีเงินเก็บ เงินในอนาคตมันก็แม่นอยู่เฮาสิหาได้อยู่มาอีกอยู่แต่ว่าเกิดเฮาไข้เฮาป่วยล่ะเฮาเป็นหยังมาล่ะเฮาเฮ็ดบ่ได้ล่ะ นั่นล่ะจ้ะยายโสก็ท่องไว้ข้อนั้นล่ะจ้ะ ก็เลยแม่นไปอยู่ไสแม่นไปอยู่แผ่นดินใดยายโสก็ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเลยจ้ะ แม่นอยู่อัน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 เงินแฟนนี่หยังเงินแฟนเงินหยังจั่งซี้ที่เขาเจ้าพาซื้อของแพงๆกินแพงๆจั่งซี้น่ะ มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่พื้นเงินที่เฮาหาได้นี่จ้ะ <laughs> กำไว้ให้แน่นๆจ้ะกำแน่นๆ กำแน่นๆกำดีๆจ้ะ มีส่วนเก็บส่วนหยังไว้เนาะจ้ะเนาะ โซกันจ้ะอันอยู่บ้านอยู่เรือนว่าสิออกไปทางนอกว่าทันได้ออกไปจ้ะ ก็เลยอันคิดฮอดพี่ฮอดน้องก็เลยมาโซกันพาเบิ่งเห็นหมอกยามมื้อเช้าจ้ะเห็นหมอกยามมื้อเช้าก็เลยอัน มาถ่ายหมอกถ่ายหยังอันเบิ่งน้ำหมอกยามมื้อเช้าอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศหมอกยามมื้อเช้าแหมจ้ะ ก็เลยมาอันล่ามมาใส่อัน ต้นไม้ต้นไหลดอกไม้ดอกไหลเริ่มเริ่มมาอยู่แบบพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงหน่อยจ้ะบาดนี้ <laughs> ล่ามไปทั่วทิศทั่วแดนจ้ะ จั่งซี้ล่ะจ้ะอันยายโสก็เลยก็อยู่จั่งซี้อันใช้ชีวิตจั่งซี้ล่ะจ้ะ คือจั่งอันอีหยังจั่งซี้แนวมันน่ะ ของของกินของหยังเราก็ซื้อเป็นธรรมดาจ้ะเพราะว่าของกินเราก็ขาดบ่ได้เนาะจ้ะเนาะเอาของใช้ของสอยนี่นะอันไหนมันพอทดแทนกันได้นี่ยายโสก็เอาแทนกันเด้จ้ะอันแบบที่ว่า สมมติว่าเป็นหวดเป็นมวยจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เฮาซึ่งนึ่งข้าวนี่นึ่งข้าวเหนียวได้อยู่นี่นึ่งข้าวนี่มันก็อ่อนก็นิ่มคือกันเนาะจ้ะนึ่งซึ่งนั่นน่ะ เฮาไว้นึ่งปลาก็ได้เฮาไว้นึ่งข้าวนึ่งหยังก็ได้เนาะจ้ะ อันนี้มันบ่จำเป็นยายโสก็เลยบ่ไปซื้อหวดซื้อมวยจ้ะ อยู่ผู้เดียวก็เลยซื้อได้อยู่จ้ะทางซื้อได้นะ แต่ว่ายายโสก็บ่ซื้อจ้ะ <laughs> ยายโสประหยัดจ้ะ <laughs> ประหยัด <laughs> ก็เลยอั่น ว่ามันใส่ได้อยู่อันใดที่มันทดแทนกันได้แล้วบัดนี้กินข้าวมันก็แซ่บกะอันนั้นคือกันมันก็อ่อนก็หยังคือกันเดะก็คือบ่เฮ็ดบ่ซื้อจ้ะ ยายโสเป็นแบบนี้ <laughs> แต่ไหนเท่าไรสอนลูกสอนเต้าเนาะจ้ะยายโสก็สอนลูกสอนเต้า อย่าไปอั่น คิดต่อเงินในอนาคตหลายเนาะจ้ะ อันเก็บเงินเก่านั่นไว้แน่นๆยายโสบอกจั่งซี้เนาะจ้ะ เก็บเงินเก่าไว้ให้ดีๆจ้ะเฮาเฮาเก็บเงินเก่าไว้บ่ได้เงินในอนาคตเฮาสิไปเหลือบ่จ้ะ แม่นบ่พี่น้องว่า <laughs> อันบัดนี้ก็ ก็อายุหลายแล้วเนาะจ้ะเนาะเฮาก็เฒ่าแล้วเนาะยายโสก็เฒ่าแล้วก็ผ่านชีวิตมาหลายแล้วผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายแล้วเนาะจ้ะเฮาก็เจอมาความทุกข์ความยากเฮาพ้อมาทุกอย่างเลยจ้ะ ก็เลยอยู่แบบระวังจ้ะอยู่แบบระวัง แม่นเฮาสิมาจุดใดอยู่อยู่จุดใดก็สร้างมาอยู่เมืองนอก อันมาอยู่เมืองนอกมันเป็นเมียฝรั่งมันอิหยังก็สร้างเนาะจ้ะยายโสก็บ่ลืมเนาะจ้ะบ่ลืมจุดนี้ บ่ลืมจุดที่ว่า จุดที่ทุกข์เคยทุกข์เคยยากมาก่อนเคยจุดที่ว่าเคยบ่มีกินมาก่อนเนาะจ้ะ ยายโสท่องไว้เนาะจ้ะ <laughs> ท่องไว้ ให้มันได้โลดจ้ะให้มันได้โลดเฮามีเงินเฮาก็อุ่นใจเนาะจ้ะเนาะ เว้าไปเนาะจ้ะเว้าไปเว้าคุยกับพี่กับน้องเนาะจ้ะเนาะ อันเอาละจ้าคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะจ้ะเนาะ ก็อันมาคุยกับพี่กับน้องเนาะจ้ะ อันขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่กดติดตามยายโสที่เขามาฟังเนาะจ้ะเนาะ อันขอบคุณหลายๆจ้ะมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า